อ้าวน้องสแตม
เอ้าพี่ยู
เฮ้ยสแตมขี้อะไรอ่ะ
น้องสแตมตัวอะไรก็ไม่รู้มันขี้ไว้พื้นสกปรกหมดเลย นั่นน่ะสิ เฮ้ยเจ้าเบอร์ระวัง รู้ตัวเปล่าเมื่อกี้เกิดเหยียบขี้แล้ว ให้เกือบแล้ว เวรใครก็ไม่รู้ไม่เห็นทำความสะอาดเลย เฮ้ยโอระวัง เฮ้ยขี้
ไม่อยากจะคิดภาพเลยเหยียบขี้เข้าไปเละแน่ๆ
ดีนะที่ไม่ใช่เวรรับผิดชอบของพวกเราอ่ะ พวกเราจะทำยังไงดีเนี่ย
เออไม่ต้องไปทำหรอกปล่อยไว้อย่างนี้แหละ ไปทำเวรห้องอื่นครูเขาก็ชมห้องอื่นนะสิ
ทำต่อครูมาดีกว่า ครูจะได้เห็นว่าพวกเราทำ
เฮ้ยความคิดนี่เจ๋งอ่ะ
ให้ครูถ่ายรูปพวกเราไปประชาสัมพันธ์เลย
เอาหาอะไรทำสนุกสนุกดีกว่า
พวกเราครูมาแล้ว
รีบสุดๆเลยเนี่ย
สวัสดีครับคุณครู
ครับ วันนี้พวกผมมาช่วยคุณครูทำความสะอาดครับ
มีอะไรให้ผมช่วยอีกไหมครับ
เยี่ยมมากเลยเด็กๆ โอ้โห ครูเนี่ยขอชื่นชมพวกเราเลยนะ ที่ช่วยกันทำความสะอาด เดี๋ยวครูนะคะ จะขอถ่ายภาพพวกเราเนี่ย แล้วก็ส่งไปให้พี่ๆนะคะ ทีมงานทำโปสเตอร์ประชาสัมพันธ์ให้ทุกคนมาทำความสะอาดของพวกเรานะคะ เยี่ยมมากเลยอ่ะตบมือให้ตัวเองหน่อย เก่งมาก
ดีนะที่คุณครูไม่มาเห็นตอนที่พวกเราเล่นกันอ่ะ
อ้าวพี่หายไปไหนแล้วเนี่ย
เฮ้ย แมวเข้ามาในห้องได้ไงเนี่ย
สังคมไทยเราในตอนนี้ เราลองลุกขึ้นมาทำสิ่งดีๆ เพียงเพราะต้องการให้ผู้อื่นเห็น ต้องการการยอมรับ ต้องการคำชื่นชม ต้องการชื่อเสียง หรือจริงๆแล้วเราต้องการแค่มีความสุขที่ได้ทำ แล้วคุณล่ะ ต้องการทำความดีเพื่ออะไร